สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ก็ได้พัดลมมาหนึ่งตัวนะครับ เป็นซันโยนะครับนี่ ก็อาการไม่รู้นะครับเพราะว่าเขาเอามาทิ้งไว้ให้หลายวันแล้วครับไม่ได้ซ่อมวันนี้จะมาซ่อมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าซันโยเครื่องนี้เราจะซ่อมได้หรือเปล่าหรือมีเทคนิคอะไรให้เพื่อนได้ชมกัน แรกก็เสียบปลั๊กแล้วกดสวิตช์ครับ กดสวิตช์จับดูครับ มันดิ้นที่มือครับผมมันดิ้นที่มือตืด มีสิทธิ์ช็อตรอบกับซีเสื่อม บูตติดนะครับเดี๋ยวเรามาถอดดูใบก่อนว่าบูตติดหรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วเราก็หมุนมาฝั่งนี้นะครับผม ลักษณะนี้บูตไม่ติดนะครับเนี่ยนี่ครับหมุนติ้วเลย มีน็อตสองตัวครับลองเสียบปลั๊กดูอีกรอบครับผม เสร็จแล้วเราก็จะมาจับดูแกนว่ามันสั่นที่มือหรือเปล่าครับ ปรากฏว่าหมุนครับเนี่ย ครับ ก็เมื่อกี้ถ้าใส่ไปไปมันมันไม่มีแรงหมุนเนาะ ลองกดจับดูครับนี่ครับมันไม่มีแรงครับ เออเหมือนซีเสื่อมนะครับถอดปลั๊กครับผมเดี๋ยวเราถอดดู ซีนะครับวัดดูค่า ซี แล้วก็ถอดแกนถอดบูทมามาเปลี่ยนให้ลูกค้าเคสนี้ไม่น่ายากนะครับ ตรงนี้เป็น หัวจุกแบบ มันจะเป็น สวมเข้าไปเฉยไม่มีน็อตนะครับเราใช้ควงกับแบตนะครับเข้าไปงัดงัดตรงร่องนะครับมันจะมีร่องมันอยู่เนาะ อ่าโอเค ผมลืม stop อันเสร็จแล้วนะครับจะมี C ตรงนี้ C ค่า ค่าของ C อยู่ที่เอ่อเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งหนึ่งไมโครเองครับผม ค่าหนึ่งไมโครเอง ก็นี่คือบูทแกนนะครับเราต้องเปลี่ยนบูทไม่เปลี่ยนแกนก็เปลี่ยนบูทนะครับตอนนี้ อ่าอย่าลืมถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราซ่อมพัดลมนะครับ เมื่อกี้ผมดึงออกแล้วมันไม่ออกครับแสดงว่ามันติดตรงบักนี้ครับเดี๋ยวเราค่อยๆดึงออกแล้วกัน เสร็จแล้วเราต้องเอาตรงนี้ออกก่อน อ่ากันเฟืองมันแตกนะครับตัวนี้เฟืองดีมากครับเฟืองแบบ โหอย่างดีเลยครับเป็นเฟืองไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ เราเก็บน็อตไว้ดีนะครับไม่มีตัวอ่า ส่วนมากน็อตจะหายากครับ เช่นเดิมใช้ปูสองนิ้วนะครับเคาะแกนล็อกตรงนี้ออกนะครับ
ทำสองอย่างมันยา
ใช้ครีมก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่มีตะปูก็เอาครีมค่อยๆดึงออกก็ได้ เพราะว่าตะปูมันจะออกง่ายกว่าครีมนะครับนี่ เดี๋ยวเราก็รื้อออกเลยครับ น็อตออกอ่าสี่ตัว เวลามันเอาออกไม่ได้ครับ ใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับปาดที่หัวน็อต อันนี้เทคนิคก็บอกเกือบทุกคลิปนะครับเพราะว่าหลายคนเอาไม่ออกครับ
ดูสิจ้ะ
อ่าอ่าหัวบานก็ช่างมันครับแต่ว่าถ้าเราเอาไม่ออกก็ต้องใช้วิธีนี้ครับแล้วก็
เขียนบทเลยไงเนี่ย
ใช้ไงนี่ ใช้คือควงกับแบนทุบออก ต้องบากให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆเคาะ พอมันขยับแล้วเราก็ค่อยหมุนดูก่อน นี่ครับมันก็ออกแล้วครับผม เหมือนน็อตจะเหมือนน็อตจะเบี้ยวเลยครับแสดงว่า
ดากิจู
น็อตของซันโยไม่ค่อยเหนียวนะครับ <coughs> นี่ครับน็อตหักเลย นี่ครับเคาะแรงน็อตเบี้ยวเลยครับเนี่ย น็อตเอียง ดังนั้นเวลาเคาะ <coughs> อย่าเคาะแรงนะครับ
เขียนไปหาจะหมดแล้วนะ
เวลาเราใส่จะได้ไม่งอ แต่ถ้าเราไม่ใช้วิธีนี้มันก็ออกไม่ได้ครับ อย่างตัวนี้มันก็ออกได้นะ แต่ตัวนี้ออกไม่ได้ครับนี่หมุนจนหัวบานแล้วออกไม่ได้นะครับ ก็ออกไม่ได้ก็เลื่อยเลยครับ หาลายแล้วก็เลื่อยเลย
แม่ สอนหน่อย
สอนอะไรอีกกูเฮ็ดของอยู่
เนี่ย
ทำไม
เขาบอกว่าอ่านคำที่กำหนดให้แล้วนำไปเติมในช่องว่างให้มีความหมายตรงกับประโยค
ครับผมนี่ขนาดคาปายังเป็นรุ่นเก่าเลยครับเนี่ย
ยักษา พระนางเป็นธิดาเลี้ยงของพระยายักษ์
ว่า คาปา รุ่นนี้น่าจะใช้กันนานนะครับนี่เป็นเส้นอย่างนี้เนาะ
มีนางสนม
นี่ครับ
สิบคน
หนึ่งจุด
แต่พระองค์
หนึ่งไมโครเองครับผมนี่อยู่ตรงนี้
แต่พระองค์โปรดปรานนางสุวิจสามากกว่า
นี่ครับ ตัวบนนี่นะ หนึ่งจุดศูนย์นะครับก็คือหนึ่งไมโครนั่นเอง
ให้นางสนมพัน
เดี๋ยวเรามาวัดดูครับว่าไอ้หนึ่งไมโครมันยังเหลือครบหรือเปล่านะครับ
คอย
เพื่อนๆซื้อคาซื้อมิเตอร์ดิจิตอลมาดูสัญลักษณ์ตรงนี้ครับนี่ตัวขีดขีดหัวชนกันตรงนี้
เสร็จ
บางตัวมันก็ reset แล้วได้เลยนะครับแต่ของผม reset เป็น N กับ F มันจะวัด C นะครับ C เป็นลม ดูสายครับสายก็ขาดหมดแล้วครับเหลือจะดอทจะเด็ด แล้วก็ซ้ายขวาได้ครับไม่มีบวกลบนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูนี่ครับ
อืมก็มีอยู่ พระอะไร
นะ
พระครูอะไร
ซีน่าจะเสียเสียแล้วครับผม
คืออะไรสาวไทย สาวไทย ทรงยศแม่นบ่เนี่ยของเนี่ยชื่ออะไร
เอ่อ ซีเสียแล้วครับผมวัดไม่ได้แล้ว
ชื่ออะไรมาอ่านดิ
ซีวัดค่าไม่ได้ครับเราเปลี่ยน
ชื่ออะไรพูดชื่ออะไรของ
C เลยหนึ่งหนึ่งไมโครแล้วหาของเก่ามาใส่ได้ครับ
เขาบอกว่า
ทีนี้เราก็รื้อตรงนี้ ถอด เจ้าแกนออกมาครับปรากฏว่าไม่มีรอยครับนี่ ถ้ามันไม่มีรอยแบบนี้นะครับ เอ่อส่วนมาก มันจะไม่ค่อยเสียนะครับ ครับไม่มีรอย เป็นไปได้แต่ก็ขอเอาเปลี่ยนอันใหม่ใส่ก็ดีนะครับ เดี๋ยวลองเอาของฮาตาริใส่นะครับ สำหรับเพื่อนๆไม่มีแกนนะครับฝากผมซื้อนะครับอันนี้ผมซื้อจากอมรยี่สิบสี่บาทนะครับ ถ้าไปซื้อบ้านหม้อยี่สิบบาทนะครับก็ฝากผมซื้อได้แล้วก็มาวัดดูว่า แกนใช้กันได้ไหม ยาวกว่ากันเยอะเลยครับนี่ ดูเกลียวด้านหลังครับ
มันต้องมีแค่ถูแบบนี้ ถูนี่เด้
อืมเกลียวก็สูสีกันครับน่าจะใช้ด้วยกันได้อยู่ครับ เสร็จแล้วเราก็เอาค้อนครับจับใส่รูครับต่อออกเลย เพื่อนครับผมถอดออกมาแล้วครับตัวนี้มันแน่นดีครับแต่เวลา เราใส่แกนของอาร์ตีไปปรากฏว่าอันนี้จับหมุนได้เลยครับ เทคนิคง่ายๆครับใช้ค้อนหรือตะปูตอก อ่า ตอกปูนครับตอกให้เป็นตามดแบบนี้นะครับนี่ ไม่ต้องใช้กาวนะครับตอกให้เป็นตามดตรงที่ระหว่างที่ตัวตัวลูกนี้จะเกาะอยู่นะครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วครับผมอันนี้คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ
ทำไมมันชน
นี่ครับมันก็แน่นแล้วครับผม เดี๋ยวลองมาวัดดู
ไม่ใช่
ให้มันเท่ากันกับตัวเดิมนะครับ ดูดูท้ายมันนะครับนี่ นี่ครับดูรอยเก่ามันโอเค
黑白不是家，他这个多了啦。
อีกนิดนึงนะครับผม น่าจะได้แล้วครับ ใช้บูทเอาครับบูทยางครับผม ครับนี่บูทยาง
ไม่มีลิงให้อยู่ด้วย
ถุงละสี่สิบห้าบาทนะครับ ก็ ฝากผมซื้อได้เหมือนเดิมนะครับก็อันไหนที่เพื่อนๆหาไม่ได้ก็ ฝากผมซื้อได้เลยนะครับ บูทยางใส่ก็เอาตัวเดิมใส่ลองให้มันเหลือแค่นี้พอนะครับ ก็เก็บเงินปลายทางได้นะครับเพื่อนครับไม่ว่าจะเป็นแกน C บูทนะครับ เวลาเราใส่เสร็จแล้วเราต้องดูระยะดึงด้วยนะครับว่าการดึงนะครับ มันมันอันนั้นเยอะหรือเปล่านะครับมันเหมือนกับมันไป ข้างหน้าเยอะไปหรือเปล่าหรือข้างหลังเยอะไปหรือเปล่านะครับเราต้องดูด้วย โอเคเราลองใส่ดูนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอา นี่ครับน้ำมันจักรนะครับไปหยอดก่อนก่อนเราจะประกอบเข้าไปทุกครั้งที่เราทำนะครับเพราะว่าน้ำมันจักรจะช่วยให้ เอ่อ แกนของเราลื่นขึ้นนะครับแล้วก็ใช้งานได้นานยิ่งขึ้นนั่นเอง ครับก็ใส่เข้าไป ก็ใส่ด้านหลังเข้าไปเลย นะครับ แล้วก็ลองประกบดูก่อน ดูด้วยว่าติดอะไรหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับทีนี้ เสร็จแล้วนะครับที่ผมมาลองให้ดึงดูนะครับนี่ครับ มันเยอะไปหรือเปล่าอย่างนี้ครับ นี่น่าจะได้อยู่ครับไม่เยอะมาก ได้อยู่ครับผม ประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าจะลองอีกหน่อยนึงก็ก็ได้เหมือนกันครับดูกัน ถ้ามันเรารู้สึกว่ามันเยอะเราลองอีกนิดนึงนะครับ ผมก็จะไปหาตัวเก่าที่เราเก็บไว้ อ่าเหมือนกับที่เราซ่อมแล้ว เราดึงอะไหล่ทิ้งไว้นะครับเราก็เอามาใส่ ครับก็ใส่เข้าไปเลยเอามาเสริมครับมาเสริม โอเคแล้วเราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ลองดึงดูครับ ถ้ามันแน่นไปเราต้องเอาออกนะครับ <laughs> นี่แน่นไปนิดนึงครับนิดเดียวเอง แต่ไม่ไปเลยแสดงว่ามันแน่นไป มันหนาไปนั่นเองเนาะ ตรงนี้เนาะมันหนาไป เมื่อกี้เราใส่ ใส่ตัวนี้เข้าไปเนาะมันหนาไปเดี๋ยวเรา จะขูดตรงนี้ออกนิดนึงนี่มันมันมันยื่นมันนิดนึงขูดด้วยกับปูนหรืออะไรก็ได้ครับตัดออกก็ได้ เมื่อกี้ผมไปถูกับปูนมานะครับนิดนึง ใส่ไปเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็ใส่เหมือนเดิม
ห้า
ตัวนี้เราเอาอันเดียวก็ได้ครับเพราะว่าเมื่อกี้มันหนาไป
หวา
ติดเลย
ห้า
แป๊บนึงครับ โอเคใส่ได้แล้วครับผมนี่นิดเดียวครับได้แล้วครับผมใส่น็อตเลย เสร็จเรียบร้อยครับหมุนดูครับคล่องตัวดีครับผมแล้วก็ C นี้ผมใช้ C หนึ่งจุดห้า ที่ค่ามันลดเหลือ หนึ่งจุดสาม นะครับ อ่าขดลวดตัวนี้ใช้ ซี หนึ่ง หนึ่งไมโครครับแต่มันไม่มีครับผมก็ใช้ ไอตัว หนึ่งจุดสาม ใส่เข้าไปเลยครับผมเดี๋ยวเราประกอบนะครับแล้วก็มาเทสกันดูไปเสร็จนะครับเดือยมันเหลือยาวงี้ครับเนี่ย ทีนี้ถ้าเราเอาหัวจุกหมุนเลยนะครับมันไงก็ไม่ถึงนะครับไม่อยู่เพราะว่ามันเกลียวมันไม่ถึงนี่ครับ เราก็เอาบูชเก่าที่เราทิ้งที่เขาทิ้งแล้วนะครับที่เราซ่อมแล้วก็ถอดออกครับใส่เข้าไปก่อน แล้วค่อยเอาหัวจุกนะครับพันเข้าไปอีกรอบนึงนะครับ เสร็จแล้วครับเพื่อนครับก็ใส่หัวจุกใส่ ตะแกรงแล้วก็ใส่ใบให้แน่นนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กครับผมกดเบอร์หนึ่งเลยครับ
สู้ในสมรภูมิ
เหมือนจะไม่หมุนครับเหมือนขยักหนึ่ง โอเคนะครับแล้วกดสายครับผม
เป็นตัวผู้ที่เด่นกว่าในอาณาเขต
สายก็โอเคนะครับน่าจะไม่เสียนะครับ ลมแรงเบอร์หนึ่งก็ใช้ได้นะครับเบอร์สองครับผม
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เบอร์สองแรงเลยครับ เบอร์สามครับ
ไอโกโก้ให้ล่ะ
โอเคเบอร์สามแรงเลยครับ
จะถูกขับไล่และมักถูกฆ่า
น่าจะโอเคแล้วครับผม ครับ
สูตรมันก็จะมีสูตร
ก็สำหรับซันโยรุ่นนี้นะครับอันนี้ผมเปลี่ยนแค่ แกนกับซี่นะครับสองตัว แกนนี้ใช้ของฮาตาริสิบหกนิ้วนะครับเปลี่ยนเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ความยาวยาวกันนิดนึงประมาณนี้ แต่ว่ามันสายได้หมุนได้แล้วก็ ไม่มีปัญหาเรื่องการสายนะครับก็ถือว่าส่งลูกค้าได้เลยนะครับสำหรับเครื่องนี้ก็คงจบคลิปลงเพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามเพื่อนใหม่อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวมีคลิปดีๆวิธีการซ่อมพัดลมเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนำฝากเพื่อนจะได้เอามาให้เพื่อนได้ดูกันอีก คลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ